ไอจีเดือดกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์อวดหุ่นเซี๊ยะในชุดทูพีซเว้าสูง แซ่บเกินต้านจนสามีร้องว้าว แม้จะเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วแต่เรื่องความแซ่บไม่ได้ลดลงเลยสำหรับนักแสดงสาวอย่างกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์แถมความสวยเซ็กซี่นับวันยิ่งทวีความแซ่บมากยิ่งขึ้น ล่าสุดสาวกุ๊บกิ๊บจัดทริปพาลูกสาวน้องเป่าเปาและน้องเป่าเป้ ไปเที่ยวทะเลรับบรรยากาศแบบชิลๆ พร้อมกับเสิร์ฟความแซ่บให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมได้กดไลค์กันรัวๆ หลังจากปล่อยซีนเผ็ดแซ่บริมทะเลในชุดว่ายน้ำแบบทูพีซเว้าสูงสีแดงเพลิง อวดหุ่นสวยเป๊ะปังไว้ไม่เปลี่ยน พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า Long time no see เที่ยวทะเลจะสดใส แต่ถ้าเธอมีใจจะสดชื่น และอีกหนึ่งแคปชั่นที่ว่า Wild and free just like the sea ในทะเลมีแต่ปลาในสายตามีแต่เธอ เสียวๆหน่อยจ้า งานนี้บอกได้เลยว่าฮอตประหลอดแตกจนคนในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์กันสนั่นไอจีขนาดสามีหนุ่มบี้ พัชพาสเห็นแล้วอดใจไม่ไหว ต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์แซวทันทีว่า ว้าว แถมยังแปะอีโมจิรูปไฟลุกให้กับความแซ่บและเซ็กซี่ของเมียสุดที่รักแบบสุดๆไปเลยจ้า